ยังเสมอกับไมเวเขานี่ขออภัยครับ เอส บี จี สระบุรีอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ลงสนามมาก่อนแล้วลำบลาย ลำบลายจะเป็นฝ่ายเล่นลูกก่อนครับ จากชัยบาดาลลพบุรี เอส บี จี นี่ สระบุรีนะครับจากจังหวัดสระบุรีก็ขอบคุณนะครับผู้ฝึกสอน ทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะผู้ปกครองนะครับแล้วก็นักกีฬาด้วยที่ให้เกียรติกับทางผู้จัดการแข่งขันนะครับโดยท่าน กิติศักดิ์วัฒนสิงห์นางนงนะครับนายกเทศมนตรีตำบลหนองม่วง และทีมงานของท่าน ทุกๆท่านเลย ยังไงถ้าเราหนองม่วงนะครับจะจัดการแข่งขันฟุตบอล ก็จะ เชื้อเชิญพวกท่านไปยังไงก็มา ร่วมการแข่งขันได้ถือว่า เราให้เด็กๆได้แสดงความสามารถกันนะครับ ครับลงมาแล้วครับ เอส บี จี สระบุรี หนึ่งหนึ่งครับครึ่งหลังกำลังจะเริ่มขึ้น ผู้สินให้สัญญาณแปดสิบสี่ไปที่สิบเอ็ดลำอะไรมาสวยครับลูกนี้ลำอะไรสิบเอ็ดยิงด้วยเท้าซ้าย โอ้โห super save ครับผู้รักษาประตู แม่ลำอะไรทำขึ้นไปดีครับลูกนี้ยิงเลยผู้รักษาประตูล้มตัวปัดออกไปโอ้โหเพื่อนเพื่อนชื่นชมครับลูกนี้เป็นลูกเตะมุมครับ หมายเลข แปดสิบหก โยนมาหน้าประตูโอ้โหลึกครับลูกนี้จะทันไหมแปดสิบสี่ยังทันอยู่ ตักเข้ามาในไม่มีใคร เอส บี จี ตัดออกไปได้ หมดทิ้งออกมา ดูไปอยู่ที่ลำอะไร ล็อกเข้าไปในไปทางแปดสิบสี่ทางซ้ายตั้งป้อมยิงด้วยซ้ายซ้ายติดหัวหน้าทีมของ เอส บี จี แหมลูกมันใสครับ แย่งกันลงเตะออกมาได้ เอส บี จี เอส บี จี มาแปดสิบหก แปดสิบหกล็อกกลับไปคือมาที่สิบสาม สิบสามแทงไปแปดสิบสี่ทางซ้าย ฉากไปถึงเส้นหลังตักกลับมาลูกนี้มันลึกเกินไป ผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มนะครับของ เอส บี จี สระบุรี
โต้
บอลลูกนี้เลย เฮ้ย สิบสาม ลูกออกไปก่อนแล้วครับลูกนี้เป็นลูกตั้งเตะจากประตูขึ้นมาของ เอส บี จี
เย้ ดาวช่วยเลยปะ ฮะ ผ้าป่ะพี่ ผ้าก็อยู่ในกล่อง
โยนยาวขึ้นมาติดลำลายหมายเลขสาม แยกกันอยู่กลางสนามพาบอลขึ้นมา
พาไป พาไป
กระชากไปทางขวาลำลาย ตักเข้าไป สิบเอ็ดได้บอลเตะทิ้งออกมาได้ ยังอยู่ที่ลำลายคืนไปแปดสิบสี่ เข้าซ้าย
แหกไปวะ
สิบเอ็ดกระชากบอลไป อนุลูกบอลลูกนี้เอาลูกนี้ลูกลูกนี้ลูกนี้
ดีมากโต้เล่นอย่างนี้แหละกล้าเล่น
ลำลายทุ่มมา
ตามนะตามนะแค่จิ้มทลายวะพอจิ้มทลายวะพอ สอนนะสอนนะ ตามตามตาม
แปดสิบหกของลำลายจะได้ทุ่มเข้าไปครับ ไปที่แปดสิบสี่เข้าซ้าย ยิงด้วยเท้าซ้ายโอ้โห เฉียวเสาสองออกไปครับเป็นลูกตั้งเตะจากประตูของ เอส บี จี เอส บี จี สระบุรีจะตั้งเตะขึ้นมา ทักทายก่อนเลยครับลำลายยูไนเต็ด สกอร์ยังหนึ่งหนึ่งครับ หมายเลขสอง เอส บี จี ปวดยาวขึ้นมา หมายเลขเจ็ดลำลายเตะสกัดออกมา แปดสิบเอ็ดมาลูกนี้เอาบอลไม่ดี เอส บี จี สกัดออกมาเอาบอลลงได้สิบเอ็ด ตักมาไม่ผ่านครับลำลายเตะทิ้งออกมา เป็นลูกทุ่มของ เอส บี จี
ปล่อยไปนะ ตามพอเออคิดคิดโยยืดเดี๋ยวพอนิดนึง
สิบเก้า เอส บี จี ทุ่มเข้าไป ลำลายอ่า เอส บี จี วิ่งมาตัดบอลออกข้างสนามไปเป็นลูกทุ่มของลำลายยูไนเต็ด หมายเลขแปดสิบหก
เอาหน่อยโต้เอาหน่อย
แปดสิบหกทุ่มยาวไปมงออกมาได้ ยังอยู่ที่ลำลาย เอส บี จี สกัดขึ้นมาลำลายมงกลับไป เข้าหมายเลขแปดสิบสี่โยนยาวมาหน้าประตู ผู้สาประตูรับไว้ได้ เอส บี จี แหมเซฟไปสองครั้งแล้ว เอส บี จี โยนยาวขึ้นมา ผู้สินให้ เอส บี จี สระบุรีได้ ฟาวล์ลูกนี้ลำลายเข้าปะทะทางด้านหลังขาไปลูกตั้งเตะขึ้นไปของ เอส บี จี สระบุรี
เราตา เราตา ไม่บังนะชิงก่อนเลยเขาตัวใหญ่กว่าไม่บัง ปามปามตามองใต้บอลดิมองใต้บอลให้ลูกลองยิงติดเสาสองเลย วางบอลวางเหนือใต้เออ
ถึงเวลาหลังครับรอบรองชนะเลิศคู่แรก
ชิงเลยเสาสองเสาสองให้ได้เก่งข้อเท้า
ลำลายยูไนเต็ด
มองใต้บอล
เสมอกับ เอส บี จี อยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งตอนนี้
ไม่ต้องรีบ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 ใต้บอล
สำหรับทีมหมายเลขสอง เอส บี จี ปวดยาวมาหน้าประตูมงโอ้โหไม่โดนใครเลย SBG สระบุรีขึ้นนำครับจากลูกฟรีคิกลูกนี้สองประตูต่อหนึ่ง ระยะอย่างนี้ยิงได้ทุกลูกเลยครับ หมายเลขแปดสิบสี่ของลำลายกลับมาเล่นใหม่ครับยังมีเวลาอีกเยอะ
เอา
ลึกไป บอลออกข้างสนามครับเป็นลูกทุ่มของ SBG สระบุรี
แล้วตาอยู่ตรงกลางเลยไม่ต้องออกข้างมาก
SBG หมายเลขสิบเจ็ด ทุ่มยาวมา ลำลายหวดกลับไป SBG ตัดออกมามาที่หมายเลขสิบสามของลำลายได้บอล ริมเส้น โดนตัดออกไป เป็นลูกทุ่มของลำนารายณ์ยูไนเต็ดครับบอลจังหวะสุดท้ายถูกผู้เล่น SBG ออก แปดสิบหกทุ่มยาวไป มองทิ้งออกไปได้เป็นลูกทุ่มของลำนารายอีกครั้งหนึ่ง
กลางบอลโยกยืดโยกยืด แค่โดนนะแค่โดนนะ ได้ตัวสูงกันนะเอาตัวสูงอ่ะ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าสูงโดนเฉยแค่โดนแค่นั้นบังบัง
เข้าไปถึงเส้นหลัง
อย่าเฝ้าเล่นเดินได้ได้
แทงไป SBG สกัดออกมา แปดสิบสี่บังคืนมาหมายเลขเจ็ด
ตัวไหนตัวไหน
ครับ มาที่สิบสามลำลายมาที่แปดสิบหมายเลขเจ็ด เจ็ดโยนยาวมาหน้าประตูลูกนี้ลึกแหมออกเส้นหลังไป เป็นลูกตั้งเตะจากประตูของ SBG
ไม่ถึงนะ โอมเก็บไว้อยู่ไม่ต้องรีบโอมกล้าคลองบอล เลิกต่ำนิดนึง
หมายเลขสองหัวหน้าทีมของ SBG จะเตะขึ้นมา โยนยาวไปด้านหน้าเลยให้หมายเลขสิบเอ็ด เอาบอลลง ลูกไต่เส้นอยู่ลูกนี้มาหมายเลขสิบเอ็ดลำลายพาขึ้นมา ไม่ผ่าน SBG วนกลับไป SBG เอาบอลลงแหมลูกนี้จับบอลไม่ดีครับลำลายกระชากไปเลยหมายเลขแปดสิบสี่ไปทางซ้ายยิงด้วยเท้าซ้ายติด ยังอยู่ที่ลำลายแปดสิบสี่อีกครั้งหนึ่งงัดบอลเข้ามาเข้ามาในกระโทษยิงลูกนี้โอ้โห ลูกนี้
ยอดยอด
เต็มแข้งเลย แม่ลูกนี้แปดสิบสี่ให้มาแกจับบอลลงดีครับสวนตูมเดียวเข้าไปเลย สองสองครับโอ้โหลูกนี้ แม่เด็กๆนี่ต่อบอลกันดีทั้งสองทีมเลย รูปแบบการทำประตูนี่ อืมอืม แม่เต็มข้อเลยครับ SBG เอาบอลมาเล่นใหม่ โอ้โหรอบรองชนะเลิศสูสีคู่ขี้จริงๆแทงทะลุช่องมาสิบเก้า SBG ผู้สินให้ลำลายยูไนเต็ดเป็นได้ทุ่ม
ไปครบว่าคน โยโย่ไปพร้อมซ้อมโย
ลำลายทุ่มมา SBG มงไว้ต้องกัดไว้
ไปไปไป
หมายเลขสิบเก้าแหมลูกนี้
ได้ได้
บังบอลดีครับแต่บอลมาถูกผู้เล่นออกไปเป็นลูกทุ่มของลำลายยูไนเต็ดหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดทุ่มเลาะเส้นไปแปดสิบหก
แค่โดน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 
มาอีกครั้งแปดสิบหกหลุดเข้าไปยิงลูกนี้ยังไงชนเสาโอ้โห
โอ้ย
ผู้สาวตูแกออกมาบังทางได้ดีครับ ต้องรีบยิงครับลูกนี้ชนเสานอกครับ สกัดออกไปลูกทุ่มของลำลาย เป็นลูกทุ่มของลำลายยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่ง มาผัดกันลุกผัดกันรับเลยครับคู่นี้ คู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ ทุ่มยาวมามงไว้ได้สกัดออกมา SBG ลำลายมงตัดไว้มงออกอีกที SBG มงกลับมา เตะทิ้งออกมาครับ SBG มงคืนกลับไปลำลาย SBG หวดกลับมาในแดนของลำลายมงคืนมาที่กลางสนาม บอลแย่งกันอยู่กลางสนามครับตอนนี้ ลำลายตัดบอลได้หมายเลขสามแทงไปกับแปดสิบสี่ เตะทิ้งออกมาได้ ทุ่มเข้ามานะครับ SBG จะได้ทุ่ม สิบเอ็ดคืนไป มาที่หมายเลขเจ็ด SBG คืนมาหมายเลขสองหัวหน้าทีม ฝากมาให้กับหมายเลขสิบเจ็ดแทงมาหมายเลขสิบเก้าด้านข้างสนาม ผู้สินให้ SBG ทุ่ม ทุ่มยาวโดนลำลายมงทิ้งออกมา ลำลายหมายเลขสิบเอ็ดพาบอลขึ้นไป อ่ะ ยังได้บอลอยู่ลำลาย
ไปไกลไปเลย
กระชากไปทางขวา ล็อกเข้าซ้ายหายไปที่แปดสิบสี่พาบอลเข้าไปทางซ้ายลูกนี้กระชากถึงเส้นหลังโยนเข้ามา
นั่นแหละ เฮ้ย
โอ้โห
จบ
แสงขึ้นนำไปเลยครับลำนารายณ์ยูไนเต็ดโอ้โหลูกนี้
เออ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
หมายเลขแปดสิบสี่แกถึงเส้นหลังหักเข้ามา หมายเลขสิบเอ็ดยืนถูกที่ถูกทางครับวางเท้าแปดเข้าไปเลย ขึ้นนำครับสามประตูต่อสองลำนารายณ์ยูไนเต็ด
ดูดูบอลดูบอล
เอาใหม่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 
มาดูต่อครับยังไม่หมดเวลาอะไรก็เกิดขึ้นได้หมายเลขสองยิงไปหน้าประตู แหมลำลายแปดสิบหกเอาบอลลงไว้มาสิบสาม สิบสามไปที่หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดตักมา แหมลึกเกินไปเป็นลูกทุ่มของ เอส บี จี สระบุรีสิบเก้าสิบเก้าทุ่มไปสิบเอ็ด
ดูตัวดูตัว
ไปไปเลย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 ไปไปไปเลยไปเลยไป
แย่งกันอยู่
ไปเลย
เป็นลูกทุ่มของ เอส บี จีครั้งหมายเลขเจ็ด
โตดูคนโต
ทุ่มยาวไปยี่สิบสอง ลำลายหัวกลับมาติด เอส บี จี สิบเอ็ดพาบอลไปทางซ้าย ตักเข้าไปในไม่ผ่านลำลายครับหมายเลขเจ็ดแปดหกลำลายกระชากขึ้นมาแหมเร็วเกินไป วิ่งเลยบอลลูกนี้ยังกลับมาเอากระชากขึ้นไปใหม่ทางซ้ายไปทางซ้ายอีกล็อกกลับมา ถือมาสิบ แปดสิบสี่เข้าซ้ายว่าไงก็ซัดด้วยเท้าซ้ายโอ้โหตรงดิ่งเลยผู้สาตูทุบออกมาได้ ว่ายิงอย่างกับผู้ใหญ่เลย โอ้โหครับเป็นลูกทุ่มของลำอะไร เอส บี จี บอกต้องลุยแหลกครับตอนนี้ตามหลังอยู่สองประตูต่อสาม
ยิงหน่อยยิงเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยบุกเลย เดิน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 
สิบสามมา
โอ้ย
ข้ามคานครับลูกนี้ ลูกบอลลูกนี้ประตูประตูลูกบอลเลยครับ
บอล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 มาแล้วบอลแล้ว
บอลมาแล้วครับเก็บไว้ตรงนั้นเลยครับถือไว้ก่อนครับขอบคุณมากครับ
เล่นก่อนเล่น
เป็นลูกตั้งเตะจากประตูของ เอส บี จี สระบุรี
ไปเราเราช่วยกันย่อเอาหน่อยเว้ย โอมไปโอมบีบหน่อยเฮ้ย
แหมลูกลึกเกินไป
บีบเลยพี่เสียแล้ว
เป็นลูกทุ่มครับของลำบาลายูไนเต็ดหมายเลขเจ็ดสิบเก้า
โยโย่พอ โยได้เลยโย
ทุ่มยาวมา บีจีสกัดกลับไป สิบเอ็ดได้บอลต่อมาหมายเลขเจ็ดกลับไปทางขวายิงแม่ลูกนี้เบาไปนิดนึง โอ้โหผู้ต่อสู้เตะลูกนี้ยังไง
เอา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 นี่หมดแล้วสองที่สองที่กัดตัดหน่อย
เป็นลูกทุ่มของ เอฟ บี จี สระบุรี
ตามคนเดียวเลยโยดันโยไปเลย
หมายเลขสิบเจ็ดทุ่มยาวไปสิบเอ็ด
โยดันเลยโยดันเลยโยดันเลย โยดันเลยโย
ยังแย่งกันอยู่คืนไปลำลาย
ดันเลยดันเลย ดันเลยดัน ดันเลยดันเลยตามคนเดียว เฮ้ยได้เฮ้ย ได้ปาไปปาปาเน่เน่
เป็นลูกฟาวของผู้ตัดสินให้เอส
เฮ้ย
บีจี ได้ตั้งเตะขึ้นไป
นายนายนายไม่แต่เออนาย
มีโอกาสทำประตูอีกครั้งหนึ่ง
มึงยกเท้าซ้ายมึงยกขวา
ผู้ตัดสินให้รอสัญญาณนกหวีดครับ
เฮ้ยรถตารถตารถตาโยก ปามพร้อมนะปามยิงเสียพร้อมกลับมา cover นะ เน้นเน้นแม่งรีบแม่งรีบ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณ หมายสองโยนไปหน้าประตูลูกนี้โอ้โหเช็คเสาเลยนะครับ เป็นลูกตั้งเตะจากประตูของ ลำนารายณ์ยูไนเต็ดอ่าบอลลูกนี้ลูกบอลมากลางสนามแล้วลูก
เอาหน่อยเฮ้ย
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรประตู
โยดันเลยโยดันเลย
เอาไว้ข้างประตูลูกหนึ่ง ขอบคุณมากประตูลำนารายณ์เอาบอลไว้ข้างๆลูกหนึ่ง
ตัวเลย ไอ้นาทีเดียวแล้วเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยทีเดียวเอาหน่อยเอาหน่อย แค่ยาวเลยยาวง่ายเดียว
แปดสิบสี่ของลำนารายณ์ครับ เตะยาวขึ้นมา มาเอาบอลลงได้ด้วยโอ้โหเป็นลูกทุ่มของลำนารายณ์ครับ แหมเอาบอลลงดีครับทักษะลูกนี้
โยดูคนด้วยเนี่ยโยดูคนอ่ะ
ลำนารายณ์ยังได้บอล แปดสิบหกอยู่ทางซ้าย เอส บี จี ทุ่มยาวมา ตัดออกไปอีกเป็นลูกทุ่ม เอส บี จี อีก
ไปเลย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  เฮ้ยเฮ้ยนายนายนาย นายปามกลับมานะ
ทุ่มมา
เอาหน่อยหน่อยหน่อย
ลำนารายณ์ตัด ออกมา หมดเวลาการแข่งขันครับลำนารายณ์ยูไนเต็ดครับเสื้อสีแดงชนะ เอส บี จี สระบุรีไปสามประตูต่อสองครับเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศส่วน เอส บี จี สระบุรีจะชิงอันดับที่สามต่อนะครับขอบคุณนะครับผู้สอนทั้งสองทีมขอบคุณนักกีฬาทุกท่านขอบคุณผู้ปกครองนะครับ ที่ สนับสนุนน้องๆนักกีฬานะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบพระคุณมาก เดี๋ยวมาชมคู่ที่สองกันต่อครับรอบรองชนะเลิศ ครับเรียนเชิญรอบรองชนะเลิศคู่ต่อไปครับ พระพายทีเคนะครับกับโรงเรียนเทศบาลสี่หนองแคสระบุรี พระพายทีเคนี่จากนครสวรรค์นะครับเจอกับสระบุรีครับโรงเรียนเทศบาลสี่นะครับ ก็ให้นักกีฬาได้พักนะครับเดี๋ยวมาชิงที่หนึ่งชิงที่สามกันนะครับ เรามีรางวัลเงินบำรุงทีมให้กับ ทุกทีมนะครับที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่และถ้วยรางวัลด้วยนะครับ ตอนนี้ถ้วยรางวัลก็มาอยู่ที่กองบริการเรียบร้อยแล้วนะครับเราให้ทุกทีมที่มาแข่งขันวันนี้กันเลยทีเดียว